เชฟโรเลตโคโลราโด้ใหม่นะครับ เชฟโรเลตโคโลราโด้ใหม่ โคโลราโด้ใหม่ วันนี้ลูกค้ามาใส่หุ้มเบาะ 5D นี่ นี่ สวยงามนะ กระเป๋ามีข้างหลังมีกระเป๋าใส่ของ แล้วก็ลูกค้าก็มาติดกล้อง L01 นะครับ เป็นจอ 7 นิ้ว นี่นะครับ นี่นะครับ ความชัดแจ๋ว จอ 7 นิ้วเป็นระบบสัมผัสนะครับ รับประกัน 1 ปี ติดตั้งแล้วทางร้านก็จะเขียนใบรับประกันให้ครับ เขียนเบอร์โทรกับปั๊มชื่อร้านให้ข้างในนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ หน้าหลัง ปิดประตูเข้าให้นี่ฮะ เบาะสวยๆ แต่งยังไงให้สวยนะครับ แต่งแบบนี้นะครับ นี่หุ้มเบาะนี่ นี่ 5D ดำแดง กล้องหน้าหลัง มาดูจอ นี่เป็นจอหลัง กล้องหลังนะครับ เป็น LED นะครับ คืนเป็นอินฟราเรดนะครับ นี่มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นี่ฮะ เบาะฝั่งคนขับ ฝั่งคนนั่งข้าง นี่ นี่ นี่ฮะ เอาใส่ของด้านในนะครับ นี่ สวยงามนะครับ ลูกค้าที่ต้องการ อยากได้แบบนี้ก็ติดต่อมาทางร้านนำโชคประดับยนต์นะครับ ทาง Facebook หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ นี่